ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของนักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ เดี๋ยวเราลองรับชมนะคะ ว่าน้องอนุบาลสามจะแสดงอะไรนะคะอ่ะปรบมือหน่อยค่ะ
โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดดโอ้ฮะโอ ละนอ โอ ละนอ พินยังโตที่ตรงยังโตที่ตรงยังโตที่ตรง เฮายังห่าวยังดงเฮายังตุ่มโฮมยังเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไร โอ้ฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืม มาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย หายคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้มันแตงเป็นน้อย ตกอวยอวยให้มันกล้วยเป็นหวีอ้อฮะโอ ฮะโอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาหมดน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาลองและต้องสักทีอ้อฮะโอ ฮะโอ ก็จังว่าสาวสำน้อยสงกรานต์ได้ละค่อยเจ้าบ่ตามคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวโอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแต่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังหำฮ้อนน้ำเจ้าเด้ออายยังหำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้ง มาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืม มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตก ตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วย ตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาบ่น้ำกันสักครากลับคืนมาลงน้ำต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ โอฮะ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 โอ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับน้องอนุบาลสามด้วยนะคะ อ้าวบุญบั้งไฟนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผู้ปกครองขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเด็กๆ